อาจารย์แม่โจ๊กหรืออาจารย์แม่มาตะนะคะ วันนี้มาแชร์ชีวิตเป็นวิทยาทาน ในการเรียนรู้การเป็นคนมีองค์ การได้เข้าใจแล้วก็ได้เห็นความเป็นไปของชีวิตตนเอง ในหลากหลายรูปแบบ ตรงนี้ได้ฝึกฝนใจแล้วก็พัฒนาตนเอง มาสู่ภาวะที่เรียกว่าละ กิเลสได้มากขึ้น การที่เราได้ หันมาภาวนาแล้วก็รักษาศีล กินเจ แล้วก็การปลูกจิตเราให้มีสำนึกที่ดีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเจออุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่อาจารย์แม่โจ๊กได้เจอ ได้ ได้ออกสื่อต่างๆ แล้วก็ถูกกระแส ด้านลบ ด้านร้าย ไม่ว่าจะเป็นคนที่คิดลบ หรือว่าคนว่าร้าย แล้วก็คำชื่นชม มันมีสองด้านให้เห็น แล้วก็เป็นการฝึกฝนใจเรา แล้วก็พัฒนาตนเองให้ก้าวผ่าน จุดนี้ไปได้อย่างไร อาจารย์แม่จะมาเล่าให้ฟังนะ การที่อาจารย์แม่เจอกระแสด้านลบ ไม่ว่าจะเป็นปี ตั้งแต่ปี ห้าแปด ห้าเก้า แล้วก็ หกศูนย์ ก็เจอมาตลอด แล้วก็ได้ข้ามผ่านวิกฤตต่างๆนี้ไปได้ด้วยการที่เรียกว่า ตั้งใจที่เราจะหันมาภาวนา แล้วก็แผ่เมตตา แล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็วิเคราะห์ พิจารณาว่าสิ่งที่เราได้กระทำนั้นน่ะ เราทำสิ่งที่ถูกต้อง หรือว่าถูกใจตัวเอง หรือว่าทำสิ่งที่ไม่ดี เราทำผิดศีล เราทำผิดกฎหมายอย่างไร ก็เอามาพิจารณา แล้วก็วิเคราะห์ มองเห็นว่าสิ่งที่เราทำ มัน มันก็มีทั้งผิดแล้วก็ถูก แล้วก็สิ่งที่ไม่ถูกใจใครก็มี ก็เอามาแก้ไข แล้วก็พัฒนาตนเองในลำดับขั้นต่อไป แล้วก็การที่มีคนว่าร้ายต่างๆ ก็ ให้อภัย แล้วก็อโหสิกรรม แล้วก็มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ การที่เราทำอ่ะ เราอาจจะไม่ถูก ไม่ถูกใจใคร หรือว่าอาจจะทำไม่ถูกต้องก็ได้ แล้วก็มา น้อมรับ แล้วก็ วางเฉยในสิ่งที่เราได้พบเจอ แล้วก็ เอามา พัฒนาตนเอง แล้วก็แก้ไข เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เราก็สา- สามารถผ่านวิกฤตตรงนั้นไปได้ แล้วก็ไม่เอามาใส่ใจ แล้วก็มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา มองว่าเป็น ปัญหาอุปสรรคระหว่างทางเดิน แล้วก็มองว่าการที่เขาได้มาเตือนเรา เขาได้มาว่าเรา ก็เป็นกระจกเงาที่สะท้อนมองดูตัวเราได้ไปในตัว แล้วก็ทำให้เราได้แก้ไขพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆ จากการที่ได้เป็นข่าวแล้วก็ได้ออกสื่อตรงนี้อาจารย์แม่จะบอกว่า ไม่ได้อยากเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงหรือว่าเด่นดังหรือว่าอะไรเลย แต่มันมีเหตุปัจจัยต่างๆที่นำพาให้เกิด ภาวะที่เราต้องไปเผชิญกับนักข่าวหรือว่าการที่ได้มีคนมาสัมภาษณ์หรือว่าอะไร แต่ว่าทุกอย่างอาจารย์แม่จะบอกว่าที่อาจารย์แม่ผ่านวิกฤตต่างๆมาได้ก็คือการที่กล้ายอมรับความจริง แล้วก็พูดความจริง แล้วก็เรายอมรับในสิ่งที่เรากระทำ แล้วก็เข้าใจ ถ้าเราผิดเราก็ขอขมาขอโทษ แต่ถ้าเกิดเราเราไม่ผิดเราก็ไม่ต้องไปแก้ตัวหรือว่าอะไร ก็คือเข้าใจแล้วก็ข้ามไปได้ด้วยเรียกว่าภาวะความเมตตา ตรงเนี้ยก็คือการแก้ปัญหาทุกอย่างไปได้ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์แม่ แล้วก็เชื่อมั่น แล้วก็ศรัทธาตลอดมา ก็ขอบารมีของพระมารดา ปกป้องคุ้มครองทุกท่านด้วยนะคะ ที่มีศรัทธา แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตปัญหาทุกอย่างไปได้ สาธุเจ้าค่ะ